ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ จักรวาลแห่งน้ำพระทัย เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารกรมพระศรีสวางควัฒน โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล และกิจกรรมเทิดพระเกียรติถวายเป็นพระกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี องค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทรงเจริญพระชันษา หกสิบแปด ปี โดยมีสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และดอกเตอร์ฐากูร พานิช รักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เป็นประธานในพิธี
ทีนี้
พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร บุคลากรราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ข้าราชการ บุคลากรจากหน่วยงาน สถาบันภาคีเครือข่าย และประชาชนเข้าร่วมพิธี ณ ชั้น หก อาคารกรมพระศรีสวางควัฒน โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์
ครับ คืออย่างที่เราทราบนะครับ วันนี้คือวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สี่ กรกฎาคมเนี่ยคือวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมศรีสองวัฒน์วรขัตติยราชนารีนะครับ คือแล้วก็เป็นปีที่พระองค์ท่านครบรอบ หกสิบแปด พรรษานะครับ เพราะฉะนั้น ของสถาบันของเราเนี่ย ทางผู้ที่มาร่วมให้สัมภาษณ์วันนี้เราก็ได้ทำงานอยู่ในองค์กรต่างๆ ซึ่งเป็นการสืบพระปณิธานที่พระองค์ท่านทรงมีพระปณิธานที่จะ ตั้งหน่วยงาน รวมทั้งเป็นสถาบันทางการแพทย์ทางการศึกษานะครับ ที่ได้ช่วยเหลือประชาชน ลงไปถึงรากหญ้าลงไปได้ทั่วประเทศนะครับ ก็อันนี้อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยการจัดงานในวันนี้เราก็มีการ ยังไม่อยากจะเรียกว่าระดมนะครับ แต่ว่าได้รับความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายมาตั้งแต่เช้านะครับ จะเห็นว่ามีผู้ที่เข้ามาถวายดอกไม้ ถวายพระพรในในวันประสูติเป็นจำนวนมากมายนะครับ แล้วก็มีการ บริ- บริการบริจาคโลหิต ซึ่งที่ทราบมาเนี่ยมีคนมาร่วมบริจาคล้นหลามนะครับ เกิน สามร้อย คน แล้วก็มีหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาตั้งร้านนะครับ มาเพื่อจะเรียก เพื่อจะเรียกความ เอ่อ ทั้งขายของด้วยนะครับ ทั้งบริจาคด้วย ก็ทั้งหมดเนี่ยเป้าประสงค์ก็คือเพื่อจะได้มีเงินเอามาเสริมต่อในการที่เราจะส่งเสริมพระปณิธานให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นต่อๆไปนะครับ ผมขอสรุปแค่นี้ก่อนนะครับ ที่จะได้ และเดี๋ยวจะได้กลับมาอีกรอบหนึ่งถ้าจำเป็นครับ เชิญครับ
ในส่วนของยามะเร็ง
ค่ะในส่วนของยามะเร็งมุ่งเป้าอิมพรานิบหนึ่งร้อยมิลลิกรัมที่เราได้รับทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ต้องนำเรียนว่ายามะเร็งมุ่งเป้าตัวแรกที่สามารถผลิตขึ้นได้ในประเทศไทยเนี่ยเป็นยาที่ถูกผลิตจากโรงงานผลิตเภสัช เภสัชภัณฑ์ในพระดำริ ซึ่งเป็นพระนโยบายของพระองค์ท่านที่อยากให้มีโรงงานนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ จากการที่ทางโรงงานเนี่ยสามารถผลิตยามุ่งเป้าจนกระทั่งสามารถขึ้นทะเบียนได้เป็นครั้งแรกในประเทศเนี่ยต้องถือเป็นความสำเร็จนะคะของทางโรงงาน แล้วก็ถือเป็นความสำเร็จของประเทศไทยที่สามารถที่จะสร้างโรงงานที่สามารถสร้างผลิตยามะเร็ง เพราะว่าโรงงานที่ผลิตยามะเร็งชนิดเม็ดเนี่ยค่ะจะไม่เหมือนคือคือคุณสมบัติของโรงงานหรือการออกแบบเนี่ยจะแตกต่างจากโรงงานผลิตยาเม็ดอื่นๆนะคะ คือมันจะต้องมีการควบคุมคุณภาพควบคุมความปลอดภัยของการของกระบวนการทั้งหมดในในโรงงานเนี่ยที่เป็นพิเศษ ดังนั้นจึงถือว่าเราเป็นโรงงานที่ผลิตยามะเร็งได้เป็นแห่งแรกในประเทศไทยนะคะ ซึ่งการผลิตยาในครั้งนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นเพราะพระวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของพระองค์ท่านและพระบารมีของพระองค์ท่านที่ทำให้การผลิตยาเนี่ยสำเร็จลุล่วงลงได้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อประชาชนที่เป็นมะเร็ง คนไข้ที่เป็นมะเร็ง เพราะว่าจะสามารถเข้าถึงยาได้ในราคาที่ถูกกว่ายานำเข้าค่ะ แล้วก็เป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับประเทศในเรื่องยาอีกด้านหนึ่ง
สำหรับยามะเร็งมุ่งเป้าอะค่ะมันสามารถรักษามะเร็งอะไรได้บ้างหรือว่ารักษาได้ทั้งหมดยังไงบ้างอยากให้ช่วยอธิบายตรงนี้หน่อย
เชิญคุณหมอ
ค่ะ
พูดเสียงดังนิดนึง เข้าไหม ขยับขยับขยับอ่า
ค่ะสำหรับยา ยามะเร็งยามุ่งเป้าวันนี้นะคะอย่างอิมพลานิบหนึ่งร้อยมิลลิกรัมค่ะ สามารถรักษาโรคได้หลายประเภทนะคะได้แก่กลุ่มโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว ชนิดเรื้อรังหรือเรียกว่า ซี เอ็ม แอล นะคะสองก็คือมะเร็งเม็ดเลือดขาวแบบเฉียบพลันชนิดที่ฟิลาเดลเฟียเป็นบวกสามก็คือเป็นมะเร็งเนื้อเยื่อกระเพาะอาหารหรือว่าเราเรียกกันว่ามะเร็งจิสนะคะและสี่ก็คือมะเร็งผิวหนังชนิดที่หายากค่ะอันนี้คือเป็นโรคที่สามารถใช้ยาตัวนี้ได้ค่ะ
อืมในส่วนของยามะเร็งเอ่อผลิตได้แค่ที่โรงงานของเราที่เดียวหรือว่า ในส่วนอื่นสามารถนำไปผลิตต่อยอดได้หรือยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับเอ่อ
หันหน้าหันหน้าทำไมมองกล้องค่ะ
อ๋อได้เลยครับ ครับสำหรับเรื่องการผลิตยารักษาโรคมะเร็งนะครับในปัจจุบันนี้นะครับมีโรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริเพียงแห่งเดียวนะครับที่สามารถผลิตยารักษาโรคมะเร็งมุ่งเป้าชนิดเม็ดได้นะครับโดยเอ่อการดำเนินการของโรงงานเนี่ยไม่เพียงแต่การผลิตยานะครับแต่ว่าเป็นการผลิตองค์ความรู้แล้วก็บุคลากรเข้ามาเสริมทัพให้กับเอ่อวงการอุตสาหกรรมทางยานะครับเพื่อที่จะได้เอ่อส่งทอดความรู้เนี้ครับต่อไปเพื่อให้อ่าอุตสาหกรรมยาของเราครับมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถผลิตยาที่มีความซับซ้อนแล้วก็มีอันตรายพวกนี้นะครับให้สามารถเอ่อ นำมาใช้ได้เอ่ออย่างปลอดภัยนะครับ
ทีนี้อยากให้ช่วยพูดถึงการเอ่อรางวัลจุฬาภรณ์สักนิดนึงค่ะ
ขยับมาตรงด้านตรงกลางได้ไหมคะ
รายละเอียดที่มาที่ไปของรางวัลแล้วก็ สลับก็ได้ค่ะ
สำหรับรางวัลเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์
มองกล้องตรงกลางนะคะ
รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เนี่ยเป็นรางวัลที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จ พระเจ้าสมสมเด็จ พระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนี่ยนะคะด้วยสำนึกในพระกรุณามหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงมุ่งมั่นในการพัฒนาองค์ความรู้นะคะจากการวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้เพื่อที่จะช่วยเหลือในการดูแลรักษาพัฒนาคุณภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งนะคะในประเทศนี้ด้วยสำนึกในพระพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าวแล้วเนี่ย สภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จึงได้ เสนอเพื่อจัดตั้งรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ขึ้นเพื่อที่จะพิจารณาให้แก่ นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์แพทย์หรือผู้ที่ มีความรู้ในการค้น ศึกษาค้นคว้าวิจัยที่ นำผลมา ใช้ในการ พัฒนาการดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จเกิดประโยชน์แก่มนุษยชาติเพราะฉะนั้นรางวัลนี้จึงจัดขึ้นเพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่ องค์ประธานราชวิทยาลัยคือสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนี่ยมี อายุ หกสิบห้า พรรษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยสำนึกนี้เนี่ยสภาราชวิทยาลัยจึงเสนอการจัดตั้งให้มีรางวัลนี้เนี่ยขึ้นเพื่อพิจารณาให้แก่บุคคลที่มีคุณสมบัติดังกล่าวจากทั่วโลกเป็นรางวัลระดับนานาชาติซึ่งพิจารณาปีละหนึ่งรางวัลนะคะแล้วก็ผู้ที่ได้รับพระราชทานรางวัลเนี่ยก็จะได้รับเงิน ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาพร้อมทั้งโล่ประกาศเกียรติคุณด้วยนะคะดังนั้น ในการดำเนินการเนี่ยเพิ่งจะดำเนินการเป็นปีที่สองดำเนินการเมื่อปีที่ผ่านมาเมื่อในปีแรกเนี่ยเป็นรางวัลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็สำหรับ แล้วก็พิธีเนี่ยได้จัดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อปีที่ผ่านมา รางวัล ที่ในปีนี้เนี่ยเป็นรางวัลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะนะคะซึ่งจะจัด พิธีพระราชทานรางวัลขึ้นเนี่ย ในวันที่วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะที่โรงแรม อัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นห้องบอลรูม เอ นะคะชั้นสี่ของโรงแรมแล้วก็ในพิธีเดียวกันนี้เนี่ยก็จะมี องค์ประธานเนี่ยก็จะมี พระราชดำรัสเปิดประชุมวิชาการด้วยเพื่อที่จะเผยแพร่ แต่วิชาการให้แก่ ผู้ที่ได้มามามาเฝ้าแล้วก็ร่วมพิธีในพิธีพระราชทานรางวัลนั้นนะคะแล้วก็ ท่านผู้ได้รับพระราชทานรางวัลจะมีปาฐกถาพิเศษให้แก่ ผู้ที่มาเฝ้าเนี่ยได้รับฟังด้วยนะคะเป็นความรู้ในเรื่องที่ตัวท่านเองได้ค้นพบคือเกี่ยวกับเรื่องยาและเรื่องของการการการใช้ยาในการรักษาโรคมะเร็งเต้านมนะคะซึ่งก็ ในวันเดียวกันนั้นเนี่ยหลังจากพิธีพระราชทานรางวัลแล้วพิธีพระราชทานและ พิธีพระ มีพระราชดำรัสเปิดประชุมวิชาการแล้วเนี่ย ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลจะมีปาฐกถาพิเศษและพระองค์ท่านจะประทับรับฟังปาฐกถานั้นด้วยนะคะ ส่วนเมื่อเมื่อเสด็จกลับเนี่ย กรรมการมูลนิธิรางวัลเนี่ยนะคะก็จะ จัดเลี้ยงเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลด้วย แล้วการประชุมวิชาการที่จะเกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะเกิดขึ้นอีกวันหนึ่งหนึ่งวันเต็มนะคะเป็น ประชุมวิชาการรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ใน โรงแรมที่โรงแรม อัศวินเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญท่านสื่อมวลชนนะคะที่จะโอเคมา มา ถ่ายทอดเพราะว่ารางวัลนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ใหญ่ก็คือนอกจาก เฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านแล้วเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์เพื่อจะเผยแพร่ความรู้เรื่องของโรคมะเร็งเนี่ยให้เป็นที่ประจักษ์ให้เป็นที่ให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบในการปฏิบัติตนความรู้ในการที่จะป้องกันความรู้ในการที่จะต้องเอ่อ ช่วยเหลือตัวเองคือการที่จะต้อง ค้นหาคือกก็เรียกว่า ให้รู้ตัวว่าตัวจะปฏิบัติอย่างไรเพื่อจะให้รู้ว่าตัวเองมีมะเร็งเป็นมะเร็งหรือเปล่าหรือมีอาการที่ต้องวิ่งไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็จึงสื่อมวลชนก็มีส่วนมากนะคะในการที่จะช่วยให้ประชาชนคนไทยเนี่ยมีความรู้มากขึ้นในเรื่องของมะเร็งและก็การป้องกันการปฏิบัติตนที่ถูกต้องค่ะ
อยากให้ช่วยพูดถึงในส่วนของรางวัลสว่างควัฒน์สักนิดนึงค่ะ
รางวัลครับ ผม คือ
ขยับมาตรงกลางนิดนึง
ในในใน งานวันนี้นะครับเราอย่างที่ท่านทราบได้เข้าร่วมคือเรามีการประกาศรางวัลนะครับเมื่อกี้ก็คือรางวัล ระดับนานาชาตินะครับทีนี้ ที่เราได้ประกาศเป็น ปิดท้ายรายการเนี่ยก็คือเป็นรางวัลภายในของเราเองนะครับ ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เราได้รับความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงมหาดไทยนะครับที่จะคัดเลือกโรงพยาบาลที่สมควรได้รับรางวัลศรีสว่างควัฒน์ประจำปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเราได้คัดออกมา สี่ สี่ โรงพยาบาลและ สำนักสาธารณสุขนะครับคือสี่ระดับเนี่ยระดับแรกเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ ซึ่ง ท่านก็ทราบแล้วที่ประกาศมาเมื่อกี้ว่าว่าใครได้รับนะครับซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่นะครับมีเตียงทั้งหมดเนี่ยเกือบแปดร้อยเตียงนะครับก็นึกภาพออกว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่มากแล้วเราก็มีโรงพยาบาลระดับรองรองลงมานะครับแล้วก็โรงพยาบาลที่ล่างสุดก็คือโรงพยาบาลตำบลนะครับซึ่งเราได้ขยายออกมาให้ถึงระดับตำบลเนี่ยเพื่อจะให้เป็นที่เข้าใจเป็นที่ตื่นตัวของทุกสังคมนะครับไม่ใช่แต่เฉพาะระดับจังหวัดนะครับแม้แต่พวกชาวบ้านชาวนาชาวไร่ที่อยู่ในต่างๆในถิ่นทุรกันดารเนี่ยก็จะได้สามารถรับการรักษาได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงพระปณิธานขององค์ประธานของเราก็คือศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมศรีสว่างควัฒน์วรขัตติยราชนารีนะครับที่ท่านทรงมีพระปณิธานที่จะให้การสาธารณสุขให้การแพทย์ให้สุขภาพดีเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะในระดับ ประเทศระดับจังหวัดเท่านั้น แต่ท่านต้องการลงไปถึง ทุก ทุกคนนะครับ โดยเฉพาะพวกที่ด้อยโอกาสนะครับ ที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ย มันเหมือนกับเป็นคำขวัญของเรานะครับ ก็คือว่าเป็นเลิศเพื่อทุกชีวิตนะครับ ชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรืออยู่ในชนบท ก็สมควรที่จะได้รับการดูแลรักษาทางด้านสาธารณสุข ทางด้านการแพทย์ได้อย่างทัดเทียมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะเรียบร้อยค่ะ